ระหว่าง no กับ not เราใช้ต่างกันยังไง ครูเชื่อว่านะคะนักเรียนของครูหลายหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมบางทีเราถึงต้องใช้ no และบางทีเราถึงใช้ not เราเริ่มกันที่ตัวคำว่า no กันก่อนเลยดีกว่านะคะ เวลาที่เราจะตอบปฏิเสธทั่วไปนะคะ เราจะใช้คำว่า no ในการบอกว่าไม่ ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่มีคนมาชวนเราว่าอยากจะไปกับเราไหม Would you like to go with us? แล้วเราอยากจะบอกว่าไม่อะขอบคุณ เราก็จะบอกว่า no thank you และเรายังสามารถใช้ no นะคะในการวางไว้หน้าคำนาม เพียงแต่ว่าคำนามนั้นนะคะจะต้องเป็นคำนามที่ไม่มี article no regret ไม่มีอะไรจะต้องเสียใจหรือเสียดาย no time เช่นในบริบทที่เราอยากจะบอกว่า I have no time for this คือเราไม่มีเวลาสำหรับสิ่งเหล่านี้หรอกนะ There's no place to go ไม่มีที่จะให้ไป ซึ่งตรงกับตอนนี้มากๆ There are no stores open today ไม่มีร้านไหนเปิดวันนี้นะคะ ดังนั้นเราสามารถคิดถึงคำนาม แล้วเราก็ใช้ no ได้เลย และถ้าเกิดคำนามคำนั้นมี adjective นำหน้าทำให้คำนามกลายเป็นวลีล่ะ สามารถใช้ได้ไหม ใช้ no เหมือนเดิมได้เลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราอยากจะบอกว่า ขอให้อย่าใช้คำหยาบคายหรือคำที่ไม่สุภาพนะคะ เราสามารถเขียนได้เลยว่า no bad words please อย่างที่ครูบอกนะคะว่าเราจะเลือกใช้คำว่า no กับคำนาม หรือจะเป็นคำนามที่มี adjective นำหน้าก็ได้ และถ้าเกิดคำนามนั้นเกิดมี article อยู่นำหน้า เรายังจะสามารถใช้ no ได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ เราจะต้องเปลี่ยนคำว่า no ให้เป็น not ก่อน ยกตัวอย่างเช่นประโยค It's not a good idea มันไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะ หรือ she's not a bad person และ not นะคะ ปกติแล้วหลักใหญ่ในการใช้ not คือ เราจะใช้ not ในการทำประโยคให้เป็นปฏิเสธ ดังนั้นนะคะเราจะเห็นเสมอว่าเราจะเจอคำว่า not อยู่ข้างหลัง verb เสมอ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูอยากจะบอกว่ามันแย่ ครูจะแต่งประโยคว่า it's bad มันไม่แย่ it's not bad ฉันเข้าใจ I understand ฉันไม่เข้าใจ I do not understand และนะคะเวลาที่ใครหลาย ๆ คนอยากจะคิดถึงประโยคปฏิเสธ ครูเชื่อว่าจะมีคนนะคะที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ดีแล้ว มักจะใช้คำว่า no นะคะในการเทียบเคียงกับคำว่า not any ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่สมมุติมีคนมาบอกเราว่า คุณโกหกฉันหรือเปล่า คุณหลอกฉันหรือเปล่า แล้วเราอยากจะบอกว่า ฉันไม่มีเหตุผลที่จะต้องโกหกคุณ เราสามารถใช้ประโยคปฏิเสธนะคะ โดยใช้ทั้ง no และ not any ได้ ยกตัวอย่างเช่น I have no reason to lie to you หรือเราอยากจะใช้ not any เป็น I do not have any reason to lie to you ก็จะได้ความหมายที่ใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่านะคะคำว่า no จะมีความหมายเป็นปฏิเสธที่ strong มากกว่า not any นั่นเอง และเราก็ยังมีข้อยกเว้นนะคะในการที่เราจะใช้ no ตามหน้าคำนามอีกอย่างหนึ่ง ที่เราจะต้องเปลี่ยน no ให้เป็น not นั่นก็คือ เวลาที่เราเจอ adjective สามตัวนี้ enough much และ many หากเจอ สาม ตัวนี้นะคะ วางไว้ข้างหน้านามเมื่อไหร่ เราจะไม่ใช้ no แต่เราจะต้องใช้เป็น not แทน ยกตัวอย่างเช่น ครูอยากจะบอกว่า ไม่มีอาหารอยู่ในตู้เย็น อาหารคือ food ดังนั้น there's no food in the fridge ไม่มีอาหารอยู่ในตู้เย็น ถูกต้อง สมมติเพื่อนเราบ่นว่า เอ๊ะทำไมมันมีกลิ่นเหม็นๆ อาหารในตู้เย็นเน่าหรือเปล่า เราอยากจะบอกไม่มีอาหารเน่า เน่าคือ rotten เป็น adjective เราก็ยังใช้ no เหมือนเดิม นั่นก็คือ there's no rotten food in the fridge แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนประโยคว่าเรามีอาหารไม่พอหรือมีอาหารไม่เยอะอยู่ใน fridge ดังนั้นเราจะต้องเลือกใช้ adjective enough กับ much ถูกต้องไหมเอ่ย ดังนั้นนะคะเราไม่สามารถใช้ no ในกรณีนี้ได้แล้ว เราจะต้องเปลี่ยนเป็น not เราจะได้ประโยคว่า there's not enough food in the fridge หรือ there's not much food in the fridge นั่นเองสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย.